สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ <coughs> 4 เดือนกว่าๆนะครับ4 เดือนกับอีก 13 วันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าทุเรียนผมจะงามหรือเปล่านะครับ นี่คือหมอนทองนะครับ ต้นแรก โอ้ กำลังแตกยอดนะครับ นี่ครับยอดกำลังแตกนะครับ ตอนนี้หน้าหนาวครับ โอ้โหลมแรงมากครับ หนาวด้วยครับ โอ้ย กำลังงามเลยครับเนี่ย แจ่มเลยนะครับแจ่มเลย สวยนะครับ ต้นแรกนะครับ แต่ใบก็ร่วงมานะครับ ร่วงไปเยอะพอสมควรนะครับ ถือว่าโอเคนะครับต้นนี้งามอยู่ครับ หมอนทองนะครับ ลมแรงมากครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดเลย ต้นที่สองนะครับ ต้นนี้ ทรงตัวนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมานะครับ ก็ทรงตัวนะครับ ยังไม่แตกยอดใหม่นะครับ แต่รู้สึกว่าใบจะเขียวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ครั้งที่แล้วนี่ใบจะเหลืองไปกว่านี้หน่อยนึงนะครับ นี่ใบเขียวขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เขียวมากนะครับ ไม่ได้เขียวสมบูรณ์มากนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับต้นนี้ครับ น่าจะใกล้ๆแตกยอดแล้วนะครับ หมอนทองต้นที่สามนะครับ เอ้าท่านผู้ชมครับ ทำไมไม่ใบร่วงหมดเลย แต่แตกยอด โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม กำลังแตกยอดนะครับ โอ้ย กำลังจะแตกยอด แตกยอดดีครับต้นนี้ครับ แต่ ใบร่วงหายหมดเลยครับ โอ้ย ลมก็แรงนะครับ หมอนทองต้นที่สาม หมอนทองต้นที่4นะครับ ต้นนี้ก็ แตกยอดมารอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย นี่กำลังจะแตกรอบใหม่นะครับ นี่ครับยอดเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่ครับปลายกำลังจะแตกนะครับ นี่ครับ กำลังจะแตกอีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับต้นนี้ แต่ใบเหลืองไปนิดนึงนะครับ ถือว่าผ่านครับต้นนี้ มีแนวโน้มที่จะ แตกยอดอีก หมอนทองต้นที่4นะครับ ต้นนี้นะครับโอ้ต้นนี้ก็งามครับสวยอยู่ครับใช้ได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ใบไม่ได้มันนะครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วแตกยอดนะครับ ใบงามอยู่ครับ สมบูรณ์อยู่ครับต้นนี้ครับ งามเลยครับต้นนี้ หมอนทองมี5ต้นนะครับ อันนี้มูซันชิง มูซันชิงต้นนี้ก็ พอใช้ได้ครับเอ้าไม่ใบแห้งอย่างนี้ล่ะ ขาดน้ำหรือเปล่า หรือขาดแร่ธาตุ ใบแห้งครับเนี่ยอาการขาดน้ำนะครับใบแห้งอย่างนี้ แล้วใบกรอบๆครับ ใบเหลืองใบกรอบนะครับ ขาดน้ำชัวร์ครับอย่างนี้ครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้ครับ มูซันชิง มูซานชิง ต้นนี้ก็ พอใช้ได้ครับ กำลังจะแตกยอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังจะแตกยอด ใบก็มีเหลืองนะครับ อันนี้กำลังแตกนะครับนี่ตามกิ่ง มูซันชิงต้นเล็ก โอ้ทำไม ใบเป็นอย่างนี้ ดินไม่มีแร่ธาตุนะครับใบหยิกนะครับใบไม่บิดนะใบงอๆอย่างนี้นะครับใบเหลืองใบเล็ก ดินไม่มีแร่ธาตุเพราะว่าเป็นดินโพนครับเอ้ยดิน เรียกดินอะไรไม่รู้ดินทราย โอ้ตัวนี้โล่งเลยครับ ต้นยูคาโล่งเลยครับ รู้สึกว่าพ่อเขาจะเผานะครับ หรือถางก็ไม่รู้ เผาแหละเพราะว่ามีขี้เถ้า อันนี้มูซันคิงเหมือนกัน อันนี้ ใบก็แห้งนะครับ ปลายแห้ง ไม่แน่ใจว่าเป็นมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วหรือเปล่าที่ว่าปุ๋ยมันเค็มนะครับ จำไม่ได้แล้วครับว่า ใบที่ถ่ายอยู่ตรงนี้ที่มันแห้งนะครับ เป็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เริ่มกำลังแตกยอดนะครับ โอ้ลมแรงมากครับดูครับ โอ้ตัวนี้ใบหายไปไหนหมด โอ้ ใบหายครับ แต่ พัฒนาการของเขานะครับพอใบหายนะครับก็จะเริ่มแตกยอดนะครับนี่ครับยอดใหม่กำลังเริ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับยอดใหม่นะครับ โอ้ลมตีนะครับลมตีหักเลย อันนี้ น่าจะ ไม่รู้สาเหตุนะครับเพราะ ขาดน้ำด้วยหรือเปล่า ไม่น่านะไม่น่าจะขาดน้ำหรือเปล่า ถ้าดูแล้วพื้น ตรงนี้ก็ยัง มีน้ำนะครับ ปุ๋ยเค็ม ครั้งที่แล้ว ดูครับ กำลังจะแตกยอดอีกนะครับ มูซันชิงเหมือนกัน อันนี้น่าจะนวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์ ต้นครั้งที่แล้วใบร่วงครับนี่ก็เริ่มแตกยอดนะครับ แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับใบเล็ก ยอดเล็กใบเล็กนะครับ เริ่มแตกยอดครับ ลมพระเจ้า จอด เราต้องฉีดอาหารเสริมทางใบนะครับ นวลทองจันทร์ ตัวนี้โอ้ ใช้ได้เลยครับกำลังแตกยอดแต่ว่า ยอดไม่สมบูรณ์นะครับยอดใบเล็กแล้วก็มี บิดมีเบี้ยวนะครับ นี่ครับยอดเล็กไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เชื้อราหรือเปล่า อาการแบบนี้ เขาก็เริ่มแตกยอดนะครับแต่ดูแล้วเหมือนจะมีเชื้อรา นี่ก็นวลทองจันทร์ โอ้ลม อันนี้ ทรงตัวนะครับ แมลงก็มีกินบ้างนะครับ อันนี้นวลทองจันทร์ โอ้ครั้งที่แล้วแตกยอดขึ้นมาครับ ก็ดูดี แต่ใบเหลืองไปนิดนึง นวลทองจันทร์ ใบเหลืองแล้วก็กรอบนะครับนี่ครับขาดแร่ธาตุ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีวิธีแก้นะครับ ตัวนี้ก็พอใช้ได้ครับ ทรงตัวครับยังไม่แตกยอดนะครับ อันนี้มะละกอ โอ้ตายหมดเลยต้นแตงโม แตงโมตายหมดเลย อันนี้เริ่มจะแตกยอดแล้วครับ โอ้ดูพ่อเขาใส่ ปุ๋ยเป็นเม็ดเต็มเลย ปุ๋ยเม็ดชีวภาพ เขียวดีนะครับต้นนี้ใช้ได้เลย เริ่มจะแตกยอดนะครับ แตกยอดเล็กๆขึ้นมา นี่ครับเริ่มจะแตกยอดแล้วครับ ใบเขียวค่อนข้างเข้มนะครับเริ่ม ตอนนี้เริ่มโอเคเลยครับ อันนี้มูซันคิงเหมือนกัน โอ้ต้นนี้ก็ อาการไม่ค่อยดีครับใบเหลืองครับ ใบเหลืองใบเล็ก ต้นนี้โอ้ต้นนี้ใช้ได้เลยครับ แตกยอดดีมากครับต้นนี้ครับ แต่ใบยังเหลืองครับขาดแร่ธาตุ ใช้ได้เลยครับต้นนี้ ต้นนี้ครั้งที่แล้วใบหายหมด ตอนนี้ใบก็ มีนิดนึงนะครับ แมลงกิน ต้นนี้ครับโอ้โหแตกยอดงามเลยครับ ต้นนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมกิ่งเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้ย แตกยอดดีครับต้นนี้โอ้โหยอดที่จะสมบูรณ์เลยครับ ใช้ได้เลยครับ ดูครับแตกยอด อุ้ย ต้นนี้ ก็ ทรงตัวครับ ต้นเล็กกำลังแตกยอด มียอดแห้งด้วยเป็นอะไรวะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ไม่มีอะไรกัดนะแต่ ทำไมแห้ง หนอนหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ แต่มีรูครับท่านผู้ชม มีรูเล็กๆหนอนหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ครับนี่ครับหนอนครับ หนอนกัดไว้ครับ ต้นนี้โอ้ใช้ได้เลยครับต้นนี้ สวยใช้ได้เลยสวยใช้ได้เลย นี่ แต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์ครับ ต้นนี้โอ้ครั้งที่แล้วใบเหลืองตอนนี้เหลืองกว่าครั้งที่แล้วอีก นี่ใบเหลืองมากครับ ขาดแร่ธาตุแคลเซียมหรือเปล่าแมกนีเซียม โอ้มะละกอต้นใหญ่ครับ นี่ต้นเล็ก ต้นนี้ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ต้นเล็ก ใบเล็ก ต้นนี้ก็ พอใช้ได้ โอ้ต้นนี้ ใบแห้งที่ปลายครับ ต้นนี้โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ต้นนี้ก็พอใช้ได้ครับ ต้นนี้โอ้โห โอ้ใส่เยอะมากครับเต็มเลยเป็นเต็มเลย ปุ๋ยเม็ดชีวภาพ ดูต้นมันนะครับ4 เมตรครับ4 เมตรกว่าด้วย ลมแรงครับวันนี้ หมอนทอง5ต้นหมอนทองจันทร์5ต้นมูซันคิง30